สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาให้ดูอาหารคลีนอีกรอบนะคะว่ากินอะไร นะคะ เมนูเด็ดเด็ดตอนเย็นนะคะ นี่เบื้องต้นเราโชว์น้ำจิ้มก่อน อันนี้เป็นน้ำจิ้มที่เราทำเองนะคะ อันนี้ ก็จะมีพริกประมาณสักหกเม็ด แล้วก็ใส่ถั่ว ถั่วนี้เลยค่ะ ถั่วเคลือบงา เป็นพริกแห้งด้วยนะคะ สูตรนี้คือสูตรพริกแห้ง แล้วก็ใส่กระเทียมประมาณสัก เจ็ดแปด กลีบแบบกระเทียมเล็กๆนะคะ แล้วก็ ผงชูรสนิดนึง แล้วก็รากผักชี แล้วก็ตำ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 แล้วก็ใส่น้ำปลาประมาณสักสองช้อน ค่ะ สองช้อนครึ่งนิดนึง แล้วก็บีบมะนาวหนึ่งลูกค่ะ อันนี้ วันนี้ก็จะเป็นเมนูที่แบบว่าค่อนข้างจะแบบว่าอยากกินมานานนะคะ อันนี้ค่ะ เป็น เมนูที่ทำ เองกับมือเลยคือกุ้ง นี่ค่ะ กุ้งก็คือง่ายๆเลยนะคะ คุณผู้ชม ซื้อมาไปปุ๊บตามจำนวนที่เเราอยากกินนะคะ แล้วก็เอามาล้างแป๊บเดียวแล้วก็ ใส่หม้อแบบนี้ได้เลย แล้วก็คราวนี้ก็ไม่ต้องใส่น้ำแล้ว เพราะในกุ้งคือตอนที่เราล้างมันมีน้ำแล้วเนาะ แล้วก็เอา โหระพาโปะหน้าแบบนี้กินมันก็จะหอมๆค่ะ แล้วก็ตามด้วยผัก กองผักบรรดากองผักที่เรามีอยู่นะคะ แล้วก็อันนี้วุ้นเส้น นะคะ เพิ่งเตรียมกับข้าวเสร็จทุกอย่างเลยนะคะอันนี้เมนูอาหารเย็นวันนี้ดีต่อสุขภาพ แล้วก็ผักที่เราจะกินก็จะมีเอ่อหอม อันนี้ผักกาดเออผักสลัดอันนี้ค่ะอุ้ยไม่รู้ภาษาภาคกลางเขาเรียกว่าอะไร แล้วก็โหระพานิดนึง แล้วก็มีเอ่อแตง ค่ะ แล้วก็มี ผักชีนะคะ เมนูที่เรากินวันนี้ก็คือ กุ้ง น้ำจิ้ม ซีฟู้ดแบบหวานนะคะ อุ้ยกล้องเลื่อนไปเลื่อนมานิดนึงค่ะ เดี๋ยวให้ดูตอนที่ว่าจัดอ๋ออันนั้นเสร็จก่อนนะคะ อุ้ยมียางมัดผมด้วย คุณผู้ชม จะบอกว่าเมนูได้เตรียมไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าน่ากิน ขนาดไหนนะคะ วุ้นเส้น กุ้งมีประมาณสักเก้าตัวนะคะ น้ำจิ้มนี้ประมาณพริกประมาณสักห้าเม็ดค่ะ แล้วก็ผักนะคะนี้ทำกินเองเลยนะคะ จำได้ว่า กุ้งนะคะเก้าตัวที่เราไปซื้อมา งบอยู่ที่ กุ้งนะคะ กุ้งขาวสดเบอร์หนึ่งนะคะห้าสิบเจ็ดบาท ตอนนี้กุ้งขาวนะคะโลละสองร้อยเจ็ดสิบสี่ก็ซื้อมาห้าสิบเจ็ดบาทนี่ปริมาณห้าสิบเจ็ดบาทเยอะอยู่นะคะ แล้วก็ มะนาวสองลูก นะคะ ก็แปดบาทห้าสิบแต่ว่าเราใช้ไปแค่เอ่อสี่บาท ลูกหนึ่งก็คือสี่บาทนะคะ แล้วถั่วเคลือบงาก็คือใช้เอ่อยังกินไม่หมดนะคะ ถั่วนี้ก็คือยังทำได้กินยังทำเอ่อกินได้อีกนะคะ แล้วก็วุ้นเส้นค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลก็คือที่ซื้อไปนี้คือสามารถเอ่อผักสามารถเอาไปกินต่อรอบหน้าได้อีกนะคะ แต่ว่ากุ้งเราซื้อกินวันต่อวันนะคะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่ามีเทคนิคในการเลือกเอ่อวุ้นเส้นยังไงนะคะ เอาวุ้นเส้นมาแช่ก่อน ก่อนที่จะกินเดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะ ว่าวุ้นเส้นน่ะเราอ่ะต้องเลือกยังไง อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนิดนึงนะคะ เพราะว่าอุ้ยกล้องอาจจะนิดนึงนะคะ เพราะว่ามือนึงถือกล้อง มือนึงถือ จับของ อ่าคือเราต้องอ่าเลือกตัวที่มันเป็นแบบว่าเทคนิคในการเลือกเลยนะคะ ก็คือเราสังเกตดูว่าแป้งถั่ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ แป้งมันฝรั่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แป้งมันสำปะหลัง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือเราพยายามสังเกตตรงด้านหลังนะคะ เวลาเลือกส่วนผสมนะคะ ซึ่งมันก็จะดีนิดนึง ต่อดีต่อร่างกายเราค่ะ อันนี้ อือฮึเดี๋ยวยังไงขอตัวกินก่อนนะคะ คุณผู้ชมค่ะ